เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อเมื่อวานนี้นะฮะเรื่องเจ้าคุณสนอนะครับปรากฏว่าที่มีข่าวออกมาใช่ไหม
ค่ะ
ว่าท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามกรรมการมหาเถรสมาคมซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกที่ดูในโซนของภาคสิบสองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะมีคำสั่งพิเศษออกมาในกลางคืนก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับท่านได้มอบบัญชาแต่งตั้งพระเทพรัตนมุนีนะฮะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกษนี่แหละครับ ในฐานะที่เป็นรองเจ้าคณะภาคสิบสองเนี่ยนะฮะมาเป็นรักษาการเจ้าคณะภาคสิบสองแทนพระพรหมสุธีนะครับนี่นะฮะ ก็ เป็นอันว่าตำแหน่งเจ้าคณะภาคสิบสองของพระพรหมสุธีก็ ก็ต้องพักการปฏิบัติหน้าที่ พักการปฏิบัติหน้าที่นะครับยังไม่ได้ปลดนะฮะเหมือนกับตำแหน่งเจ้าวาดวัดสะเกษก็พักการปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหม
อืม ยังไม่ได้ปลด
ที่ปลดก็คือปลดจากตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคม นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามระเบียบของ คณะสงฆ์นะครับ เป็นไปตามระเบียบของคณะสงฆ์นะฮะ
ค่ะ
ก็อันเนื่องมาจากกรณี เงินนะครับสตงนะฮะที่ทางวัดสะเกษนั้นทำเรื่องเบิกเงินนะครับของรัฐบาลไปนะฮะผ่านกรมการศาสนาเนี่ยนะครับเอาไปใช้ในงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับอดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชหกสิบเจ็ดล้านบาท ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณพิศิษฐ์ ลีลาวชิโรภาสนะครับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงก็บอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยสตงจะเข้าไปนมัสการท่าน ท่านเจ้าคุณพระพรหมสิทธิ์นะครับรักษาการเจ้าวาดเพื่อที่จะไปตรวจสอบในเชิงลึกมากขึ้นนะครับขอให้ท่านช่วยอำนวยความสะดวกการตรวจสอบนะครับว่าเรื่องของเงินเงินทองทองที่โอนไปโดยกรมการศาสนาเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งแยกออกเป็นส่วนๆในอย่างน้อยๆสามส่วนคุณรัชนี
อืม ค่ะส่วนแรกนะคะก็คือเงินที่ใช้จัดงานพระศพ
ครับ
อันนี้ขอเบิกไป สี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะเช่นจัดซื้อย่ามพระตาลปัตรของเบตเตอเรตนะคะแล้วก็ค่า organize จัดงานด้วย ส่วนที่สองก็คือเงินสำหรับจัดซื้อโต๊ะหมู่บูชา
อืม
อันนี้ สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะเพื่อมอบให้กับวัดต่างๆทั่วประเทศตรวจสอบแล้วปรากฏว่าโต๊ะหมู่บูชาหลายชุดที่ส่งไปมีรายชื่อผู้บริจาค
ครับ อืม
ซึ่งก็คือเป็นเจ้าภาพนี่แหละนะคะทั้งชื่อของประชาชนมูลนิธิแล้วก็เอกชนด้วย สิบเอ็ด ล้านนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องขอให้ส่งคืนมาที่สตงด้วยสำหรับเงิน สิบเอ็ด ล้านบาท
ครับ
อันที่สามก็คือเงินกองทุนพระไตรปิฎกวงเงิน สิบห้า ล้านบาท อันนี้เนี่ยจะเอาไปส่งเสริมการเรียนรู้ทางศาสนาของสำนักงานพระพุทธศาสนานะคะ
อืม
ซึ่งก็พบว่าในส่วนนี้มีเงินบริจาคเข้ามากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ นะคะ
อืม
ก็อาจจะต้องขอคืนแล้วจะคืนเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ
คือท่าน ท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยบอกว่ามีเงินบริจาคนะฮะมีเงินบริจาคของวัดในปัจจุบันเนี่ยประมาณร้อยล้าน นะ อาจนำเงินบางส่วนมาใช้ในการจัดงานได้ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
แล้วเงินบริจาคของวัดเนี่ยบริจาคอะไรก็ต้องไปแยกดูนะ
อื
เพราะว่าในแต่ละวัดเนี่ยนะครับเขาจะมีกองทุนต่างๆในวัดเนี่ยมากมาย
ม
ก็ต้องไปแยกดูนะว่าเขาบริจาคอะไรเช่น กองทุนค่าน้ำค่าไฟวัดนะฮะกองทุนอาหารภัตตาหารกลางวันสำหรับพระภิกษุสามเณรบางวัดที่มีสำนักเรียนอย่างเงี้ยจะมีเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับเป็นกองทุนกองทุนกองทุนไม่ใช่ไปเหมารวมหมดว่าเงินทั้งหมดเนี่ยของวัดเอาไปใช้นู่นใช้นี่ก็ได้มันก็อาจจะไม่ตรงวัตถุประสงค์ไง
อ๋อค่ะ ค่ะ
สตง.ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเพราะว่าสตง.มีหน้าที่ดูแลเงินของรัฐบาลใช่ไหมครับคือถ้าวัดสระเกศไม่ได้ไปเสนอเรื่องขอเงินรัฐบาลมาจัดงานสตง.ก็คงไม่มีโอกาสเข้ามายุ่งเกี่ยว
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ อ่ะ เอาเรื่องของโยมบ้างนะคะ
โยม
<laughs> เรื่องของโยมนะคะ เรื่อง